ตื่นตากับสินค้าราคาพิเศษ ตื่นใจไปกับของแจกแถมมากมาย ข่าวดีในวันที่ 19 ตุลาคม 2556 นี้ ร้านขวัญฤทัยการเกษตร สามแยกสะเดาคู่บ้านปากน้ำ ร่วมกับบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำ ได้แก่บริษัท PYM Interproduct จำกัด บริษัทออเรนจ์ขอบทรายจำกัด บริษัททรีบอลจำกัด บริษัทนาโนอโกรไซจำกัด และบริษัทฟอร์เต้อินเทรนจำกัด จัดรายการขายเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าเกษตรกรครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถม และมอบโชคจุใจถึง2ชั้น โชคชั้นที่1เพียงท่านซื้อยา1ขวดรับไปเลยของสมนาคุณ1ชิ้น และหากซื้อครบ 1,000 บาท จะได้รับคูปองลุ้นโชคในชั้นที่2อีก1ใบ และโชคชั้นที่2คูปองที่ได้รับสามารถนำมาลุ้นของรางวัลใหญ่ เช่นสร้อยคอทองคำหนัก1สลึง พัดลมผ้าห่มนวม น้ำมันพืช และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อมาก ยิ่งมีสิทธิ์รับมาก พลาดกันไม่ได้เพียงวันเดียว วันเดียวเท่านั้น 19 ตุลาคม ขอย้ำ 19 ตุลาคมนี้ 19 ตุลาคมนี้ พบกันที่ร้านขวัญฤทัยการเกษตร สามแยกสะเดาคู่บ้านปากน้ำ ตลอดงานมีอาหารและเครื่องดื่มเลี้ยงฟรี
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งกระชอก